การแข่งขันทำอาหารระหว่างเชฟผู้ท้าชิงเชฟ เอส เค สุดยอดเชฟสัญชาติเกาหลีผู้หลงไหลในการทำอาหารญี่ปุ่นกับเชฟกระทะเหล็กอาหารญี่ปุ่นเชฟบุญธรรมกับโจทย์วัตถุดิบหลักปลาแซลมอนล็อกดวดศึกการประชันฝีมือทางด้านอาหารญี่ปุ่นที่เดิมพันด้วยความเป็นสุดยอดฝีมือของเชฟทั้งสองก็ดำเนินไปอย่างเข้มข้นแต่สุดยอดเมนูของเชฟท่านใดจะได้รับมาซึ่งชัยชนะต้องมาลุ้นกันล่ะครับ
วันนี้นะครับผมการทำอาหารญี่ปุ่นนะครับในสไตล์ของเชฟ เอส เค เนี่ยเหมือนกับเป็นผู้นำแฟชั่นนะครับไปเอาวัฒนธรรมการทำอาหารญี่ปุ่นของฝั่งอเมริกามาผสมผสานก็มีนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับผมอาหารเขาออกมาก็เป็นเขาเรียก original เป็น unique มากๆครับ
และคุณชาคริตทราบไหมครับว่าเชฟรูปหล่อผู้ท้าชิงเนี่ย
ครับ
เริ่มต้นจากการเป็นเด็กล้างชามเลยนะ
อ่าใช่ครับ
คุณชาคริตครับตอนนี้นะครับผมขอแนะนำนะครับเมนูทั้งสี่เมนูของเชฟผู้ท้าชิงเมนูที่หนึ่งข้าวยำสไตล์เกาหลีเมนูที่สองโรลแซลมอนสลัดสไตล์อเมริกาเมนูที่สามแซลมอนคาราเมลมิโซะและเมนูสุดท้ายที่เราได้ทานคือ
ครับผม
collaboration ผสมผสานเป็นหนึ่งเดียวครับ
อ๋อ มีข้าวยำด้วย
ครับผมมีข้าวยำสไตล์เกาหลีด้วย
หลากหลายมากค่ะ
อืม
เหลือเวลาอีกสามสิบนาที
ใช่ครับ เหลืออีกสามสิบนาทีเท่านั้นนะ
โอ้ยสามสิบนาที
โอ้
ครับ thirty
ค่ะ
ไว มาก
minutes left นี่มาแล้วครับโอ้โห
นี่ไงมาแล้วนี่ โอ้โห
โอ
โอ้ย้โอ้ยโอ้ยไม่
ยอันนี้สุดยอด
ใส่แซลมอนเข้าไป
ต้องปั้นแล้วมาเลยมาอย่างนี้แหละ
ใช่แล้วครับ
ตักเลยเห
อ่าฮะ
ใช้กระบะมาเลยฮะ
รอคะ
ขอช้อนคันหนึ่ง
มันต้องอย่างนี้
โอ้โห
อันนี้เขาเรียกเป็นอะไรเป็นเนงิแซลมอนไหมฮะเหมือนเนงิโทโร่อย่างนั้นไหมฮะ
อันนี้มันคลุกด้วยนะครับ
คลุกด้วยอันนี้
มันคลุก
อ่า
มันมาคลุกด้วยมันไม่มันไม่ได้โปะหน้าสิครับ
คลุกแล้วเดี๋ยว แปลว่าเดี๋ยวไม่ได้ปั้นแล้วมั้งคุณชาคริต
นะฮะ
คุณชาคริตครับตอนนี้นะครับเชฟกระทะเหล็กนะครับได้เอาแซลมอนหั่นเต๋าอย่างที่เราเห็นนะครับคลุกกับข้าวซูชินะครับใส่ใบบัวญี่ปุ่นสับละเอียดแล้วก็มีงาขาวด้วยนะครับปรุงรสด้วยซีอิ๊วญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเราได้ทานในเมนูแม่จ๋าอย่าร้องไห้ละ
ครับ
อ่
ครับ
โอ้โห
า
หิวเลยค่ะเนี่ย
แต่ถ้าแม่จ๋ามันน่าจะต้องมีไข่ปลาแซลมอนด้วย
นะไม่แน่นะครับตอนนี้มาทางเชฟผู้ท้าชิง
นี่ผู้ช่วยทำอะไรครับเนี่ยอ๋อปั่น
ครับนี่ครับนี่อ๋อนี่ครับรวมมาเป็นหนึ่งเดียวนี่ไง
ปั่นฮะ
เหมือน
ฮะ
เหมือนอะไร
เมื่อกี้ซุปเมื่อกี้
ที่ที่ต้มต้ม
อ่ะ
ใช่ไหมคะ
อยู่เมื่อกี้ไงฮะใช่
ใช่ที่ต้มหัวแซลมอนนะ
ที่หัว
หัวแซลมอน
ครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วนั่นอัลมอนด์นะครับ
ฮะมีอัลมอนด์อัลมอนด์แบบว่าทั้งเปลือกเลยครับ
อัลมอนด์ทั้งเปลือกฮะใช่
ทั้งเปลือกเลย
แต่ยังไม่ได้แกะ
มันจะหอม
อ๋
เปลือกนะครับผม
แล้วเดี๋ยวก็กรอง
อ
นะฮะมาแล้วครับตอนนี้ฮะตอนนี้ยังไม่ดูน่ากินเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้ครับ
ยังไม่ดู <laughs> ยังดูแย่ๆหน่อย
ครับต้องรอดูสักพักหนึ่งอ่าอันนี้มาดูครับดูนี่เชฟบุญธรรมแกตากผ้าอีกแล้ววันนี้
อ๋อ
นะฮะ
นี่ตากให้เสด็จฮะตากให้เสด็จพึ่งลมไงฮะ
นะฮะ
อ่าแล้วแล้วมีอะไรฮะน่ะ
นี่ฮะอะไร
เอาอะไรอะไรเป่า
ไดร์เป่าผมครับ
ได้ประผม
ได้ป่ะ โอ้
เออ
คุณชาคริตครับ
ครับ
โมเลกุล่าก็โมเลกุล่า
ครับผม
ไม่เจอบุญธรรมคือล่ามาเนี่ยนะ
อ๋อ
อ่า ก็เชฟบุญธรรมเขาบอกไว้แล้วว่าวันนี้เขาจะทำอาหารสไตล์เชฟบุญธรรมเพื่อเอาชนะ
อ่า
ครับ
สไตล์ของเชฟ
อ่า
เอส เค เพราะเชฟ
ฮะ
เอส เค เขาบลัฟมาเป็นภาษาเกาหลีว่าเขาจะทำในสไตล์ เอส เค ครับแต่บอกว่าวันนี้ทั้งสองสัญชาติของเชฟเราไม่ใช่ญี่ปุ่นเลยเพราะฉะนั้นเขาเล่นกับอาหารญี่ปุ่นได้อย่างเต็มที่ครับ
ครับ ฮะ
คุณจะคิดครับที่เห็นนะครับเชฟกระทะเหล็กนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรลับของเขานะครับเป็นบุญธรรมสไตล์อย่างที่ว่าจริงๆนะครับเขาเอาแซลมอนส่วนท้องนะฮะมาผึ่งลมนะครับประมาณห้านาทีนะครับโดยการเร่งปฏิกิริยาก็คือใช้ไดร์เป่าผมเลยนะครับเหมือนซาลอนเลยครับเชฟบอกว่าเวลาปลาโดนอากาศนะครับน้ำมันที่เป็นประโยชน์ก็คือโอเมก้าสามเนี่ยจะออกมานะครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเขาจะใช้ไฟ burn นะฮะเพื่อให้เกิดกลิ่นหอม แล้วก็ทำให้เนื้อปลาไม่สุกมากนะครับ
โอ้โห โปรดระวังนะครับ
ไม่ธรรมดาจริง
คุณจะคิดครับ และนี่คือส่วนหนึ่งของเมนูแม่จ๋าอย่าร้องไห้ละครับ
นี่
โอ้โห
เอาไปไงดีครับ
ระวังราวตากไหม้เด้อ ตอนนี้มาทางเชฟผู้ท้าชิงวิธีการปอกดูท่าปอกเขา
ๆโอ้โ
นี
โอ้โห
ห
ยังกับ่กังฟู
นี่เหมือนแบบอ่
นี่
นะฮะ
มีเทคนิคแบบเหมือน
า
ครับ
รูดไปรูดมา
จังหวะดีมากเลย
ฮะ ตอนนี้เสียงในสตูของเราค่อนข้างดังหน่อยนะฮะ
ครับ
กรี๊ดกร๊าดตลอดเวลานะคะ
นะครับ
อ๋อเหรอครับ
พวกสาวๆใช่ไหมฮะวันนี้
พวกพวกพวกสาวพวกสาวๆทั้งหลายในกระทูในสตูของเรานี่เสียงดังมากนะฮะ
ครับ
คือเชียร์แต่เชฟผู้ท้าชิงวันนี้แปลกอ่า
ครับวันนี้มานะฮะเคป๊อปทั้งหลาย
อ้าวผล ผลอะไรครับผลผลแอปเปิลนะครับ
มาแอปเปิลครับผลแอปเปิลครับเอาเฉพาะไม่เอาส่วนเปลือกนะฮะเอา
ฮะแล้วก็ยีฮะ
เนื้อ
เอาเนื้ออย่างเดียว
ฮะเอาส่วนเนื้ออย่างเดียว
ขูดขูดขูดเอาเนื้อข้างในนะ
อ่า
ฮะ
เชฟกระทะเหล็กทำอะไรครับ
เอามายองเนสผสมหรือเปล่าเออนะ
อันนี้ทางเชฟกระทะเหล็ก มีมายองเนสแล้วก็น่าจะใส่ซอสพริกครับ
ซอส ซอสพริกเกาหลีเมื่อกี้นะฮะหน้าตาน่าจะเป็นอย่างนั้น
ฮะ
คุณจะคิดครับตอนนี้ที่เห็นเชฟกระทะเหล็กนะครับกำลังทำซอสนะครับเขาใช้มายองเนสนะครับซอสพริกรสเผ็ดนะครับแล้วก็น้ำมันพริกเผาญี่ปุ่นนะครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
จะได้ซอส spicy นะฮะที่มีความกลมกล่อมลงตัว
ครับ
เขาจะใช้ซอสนี้ในเมนูอยากเก็บเธอไว้ทั้งสามคำแล้วครับ
อ๋อก็คือเป็น
อ๋อนี่
อันนี้เท่ากับเป็นซอส spicy salmon นั่นเองเหมือน
ใช่ครับ
ใช่
spicy tuna spicy salmon จะคือใช้ซอสนี้นะครับ
ใช่ นี่ออกแนวสมัยใหม่
ฮะ
อ่าอันนี้ไข่ขาวนะครับผมที่ตีกับน้ำตาล
ใส่พิมพ์นะครับ
ครับผมก็คือไม่ได้ไม่ไม่ได้ให้เป็นถึงขั้นเป็นแมลงนะ
ฮะ
ครับ
ไม่เป็น
ไม่เป็นขนาดนั้นนะครับอันนี้น่าจะมีส่วนผสมของอะไรที่เยอะหน่อย
นี่เชฟเชฟผู้ท้าชิงใช่ไหมครับ
คุณจะคิดครับที่เห็นนะครับในรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะครับของเชฟผู้ท้าชิงเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเป็นแซลมอนมัสคาโปนชีสครีมนะครับข้างในนั้นจะมีชีสมัสคาโปนนะครับไข่ขาวไข่แดงน้ำตาลทรายแล้วก็แซลมอนเข้มข้นนะครับเดี๋ยวเราได้ทานนะครับในเมนู
ครับ
collaboration ผสมผสานเป็นหนึ่งเดียวครับ
โอ้โห อ๋อเป็นอันนี้เหรอครับอ๋อโอเค
อันนี้ผิดคาดนะฮะ ตัวนี้จะต้องอร่อยมากเลยครับเพราะว่าฟังจากเครื่องปรุง
โอ้โหเป็นมัสคาโปนเป็นครีมชีสด้วยฮะ
ครับผสมผสานความความมันด้วยนะครับพี่
นะ มันจะหอม ความแพงฮะความแพง
ครับ
ความแพงความแพงความแพง ดูครับดูนี่เชฟบุญธรรมวันนี้มามาออกสไตล์เกาหลีนะ
อ่าแนว modern modern นะฮะ
แนว
ครับผมอันนี้ก็อร่อยมากถ้าเป็นสลัดนะฮะสลัด
ดู
แล้วสังเกตดูไหมฮะวันนี้ยังไม่มีใครใช้วาซาบิเลยนะ
สลัด
อ่
ครับ
อ่าฮะ
าอันนี้ดูน่ากินไม่ไม่
ไม่มีใครใช้วาซาบิเลยนะ
ใช่
แพ้กันเลยนะครับน่ากินมาก
ถูกต้องครับอันนี้ก็จะอร่อยมากเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็จะแบบรสชาติจัด
ครับครับ
จัดจ้านฮะ
จ้านถูกถูกปากคนไทยแน่นอน
ฮะ
ครับ
แล้วยิ่งคุณบุญธรรมแกเป็นคนมาจากตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นพูด
ครับผม
ครับ
ได้คำเดียวว่ามันแซ่บหลายอ่ะ
ครับ
แซ่บหลาย
ครับแซ่บหลายครับ
อ้าวแล้วนี่นะครับของเชฟผู้ท้าชิง
อันนี้คืออะไรเอ่ยน้ำน้ำส้มหรือเปล่า
เอาเอา hand mixer มาทำอะไรเนี่ย
คุณจะคิดครับและนี่ก็คือยูสุนะครับผสมกับซูโครนะครับแล้วก็ใช้
ครับ อ๋อ
hand mixer ปั่นจนเป็นโฟมนะครับเขากำลังทำยูสุโฟมนะครับในเมนู roll แซลมอนสลัดสไตล์อเมริกานะครับ
อ๋อ
โอ้โหนี่ใช้ยูสุด้วยนะครับผมส้มยูสุนี่หอมมากเป็นส้มญี่ปุ่น
จะมี หอมหอมหอมอมเปรี้ยวนะครับ
ฮะ
ครับ
นะฮะอ่ะมาตอนนี้มาดูของเชฟบุญธรรมครับ
เอาละครับ
มาครับนี่
อะไรเอ
นี่เหมือ่
ย
เหมือนอะไรโมจิป่ะฮะ
นอะไรเอ่ย อ่าเหมือนโมจิมากแล้วเดี๋ยวมาทำอะไรต่อเนี่ย หั่นนะฮะ
โอ้โหดูดูนี่ต้องคมมากนะ
คุณชาคิดครับที่เห็นนี่ก็คือโมจินั่นเองนะครับแล้วก็บอกโมจิเนี้ยทำมาจากข้าวบาเล่นะครับซึ่งจะทำให้ละลายเร็วแล้วก็เหนียวนุ่มแล้วก็น่ารับประทานเดี๋ยวเขาจะ
ครับผม
on top นะฮะในเมนูแซลมอนนึ่งเม็ดโซบะแล้วครับ
แซลมอนนี่
แล่ไม่ขาดนะต้อง
อ่าครับ
อ๋อ
ใช้หั่นนะฮะ
ผม
และไม่หั่นครึ่งเลยดีกว่า
หั่นฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเสียเวลานะครับ
ห้าหั่นสี่เลยครับ
ครับหั่นสี่เลยนะครับ
ไม่ครึ่งด้วยครับ
ฮะโอ้โห
ไม่งั้นเดี๋ยวพอยิ่งแล้วยิ่งถ้าเกิดอุณหภูมิร้อนนะครับผมโมจินี่
มันจะหนืด
เวลาใส่ซุปนี่ถึงขั้นละลายนะฮะ
ใช่ครับ
หนืดเหนียว
จะบอกว่าวันนี้ทั้งสองสัญชาติของเชฟเราไม่ใช่ญี่ปุ่นเลยคนหนึ่งเป็นเชฟ
ครับ
แดนประแดกนะฮะแต่ชอบทำอาหารญี่ปุ่นคือเชฟบุญธรรม
ครับ ครับ ครับ
ถูกต้องแต่อีกท่านหนึ่งเป็นเชฟแดนกิมจิ ที่มาทำอาหารญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน
แกเริ่มอะไรมาฝนนะฮะ
ครับ อันนี้ ทรัฟเฟิลหรือเปล่า
อ
น่าใช่ไหมืฮะน่าจะ
มันสีออก
ม
ใช่ครับเป็น
โอ
บวย
black truffle นะครับผมเป็นทรัฟเฟิล้ดำ
นี่เขาใช้ไม่ยั้งเลยนะครับ
โอ้นี่ใช้แบบไม่ยั้งไม่หยุดมือเลยฮะ
ไม่ยั้งครับเยอะมากดูสิครับ
ดีครับดีครับ
รสชาติจะเป็นยังไงคะอันนี้
เอ่อทรัฟเฟิลนี่หอมฮะ
ออกอันนี้อันนี้จะออกมีเค็มๆนิดๆเค็มๆนิดๆฮะอร่อยครับ
ฮะ ทั้งทั้งฝ่ายฝ่ายซ้ายเนี่ยนะฝ่ายผู้ท้าชิงเนี่ยออกของแบบไม่ยั้งเลยนะฮะ
ครับผมฮะ
ครับ
ฝ่ายขวาก็ออกของแบบนี้เห็นไหมทางเจ้าบุญธรรมใช้โฟกรา
ครับผม
ครับ
ทางนี้ใช้ black truffle ใช้
ใช่
ครับ
ของแพงทั้งนั้นวันนี้ท่านผู้
ครับ
เหลือเวลาอีกสิบห้านาที
ชมกำไรครับ
เหลืออีกสิบห้านาทีเท่านั้นนะครับ fifteen minutes left
สิบห้านาทีเท่านั้นเองครับ
ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ
เร่งมือกันหน่อยนะครับตอนนี้อ่ามาทางเชฟกระทะเหล็กครับโฟกราก็ลงไปทอดแล้วนะครับโฟกราดีๆเนี่ยถ้าคุณได้ยี่ห้อดีๆมากรุณาต้องชุบแป้งนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยหดไม่รู้จะหดยังไงเลยเพราะไขมันน้ำมันจะออกมาเยอะมาก
โฟกรา ครับ
ใช่น้ำมันจะออกมาเยอะมาก
ครับผม
โฟกราแล้วแต่แป้งมันจะกรอบด้วยนะเวลาทอดอร่อย
ใช่ครับ อ่า
คุณชคิดครับตอนนี้นะครับผมขอแจ้งเมนูนะครับของเชฟกระทะเหล็กนะครับที่เราเห็นโฟกรานะครับคลุกแป้งสาลี
ครับผม
โอ้โหสวยเหลือเกิน
ไปทอดเนี่ยนะครับจะอยู่ในเมนูนะครับอย่าเก็บเธอไว้ทั้งสามคำส่วนเมนูที่สองคือแซลมอนนึ่งเมล็ดโซบะเมนูที่สามสลัดเคจิแซลมอนและเมนูสุดท้ายแม่จ๋าอย่าร้องไห้ละครับ
อ่
โอ้โห
เอ
า
แม่จ๋าอย่าร้องไห้
อคือ แม่ไม่ต้องร้องกับคนดูร้องแล้วตอนนี้โอ้สีสันน่ากินเหลือเกินนะครับ
อ่า โอ้โห
ดูสิฮะตรงขอบขอบเนี่ยกรอบ
ดูหอมนะคะ
โอ
อืมนี่เอาลงมาซับน้ำมัน้นะ
นี่ครับ สวยงามน่ากินหอมแบบนี้
คุณบุญธรรมครับ
ใช่ครับ
ส่งมาให้ผมเทสหน่อยครับ
ครับ
ทางด้านเชฟกระทะเหล็กก็ได้ใช้ศาสตร์และศิลป์เนรมิตอาหารอันวิจิตรออกมาเพื่อชิงความเป็นยอดฝีมือทางด้านอาหารออกมาให้ได้เห็นกันบ้างแล้วศึกการประชันรสชาติที่ดำเนินไปอย่างเข้มข้นแต่สุดยอดเมนูของเชฟท่านใดจะตอบโจทย์ได้มากกว่าติดตามช่วงหน้าครับ